วิธีผสมพันธุ์ปลากัดไม่ใช่แค่เอาตัวผู้ตัวเมียมารักกันเพื่อได้ลูก มันมีอะไรมากกว่านั้น วิธีผสมปลากัดมีทั้งหมด 4 วิธี ก็คือ inbreed inbreed ก็คือการผสมพันธุ์ก็คือเอาพี่น้องในคอกเดียวกัน หรือเอาพ่อกับลูกผสมกัน อันนี้เขาเรียกว่า inbreed แล้วก็วิธี 2 ก็คือ line breed line breed ก็คือการผสมพันธุ์ในเครือญาติ แล้วก็ out line breed out line breed ก็คือการผสมพันธุ์ปลากัดสายพันธุ์เดียวกัน ซึ่งพ่อแม่มาจากคนละแหล่งกัน ทั้ง 3 วิธีนี้ก็คือการผสมพันธุ์ปลากัดเพื่อให้ได้สายพันธุ์เดิม อีกวิธีหนึ่งก็คือ cross breed cross breed ก็คือการผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์ การผสมปลากัดข้ามสายพันธุ์ทำให้เพื่อสร้างสายพันธุ์ใหม่ๆ สร้างปลากัดสายพันธุ์ใหม่ๆขึ้นมา สีสันใหม่ๆขึ้นมา ส่วนไอ้สามวิธีแรกเราต้องการพัฒนาให้ปลากัดสวยยิ่งขึ้น ให้สายเลือดนิ่งขึ้นสำหรับคนที่จะผสมปลากัดข้ามสายพันธุ์ แนะนำว่าอย่าพึ่งก่อน เพราะว่ามันต้องใช้เวลาเป็นปีๆจึงจะได้ปลากัดสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมา ไม่ใช่ว่าคอกเดียวแล้วก็ได้เลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูพื้นฐานก่อนว่าไอ้สามวิธีเนี่ยคือการพัฒนาสายพันธุ์ก่อน พัฒนาสายพันธุ์ให้สวยงามก่อน ว่าแต่ละวิธีอ่ะมันมีประโยชน์ยังไง แล้วก็ทำเพื่ออะไรสำหรับการเริ่มเพาะพันธุ์ปลากัดก็อันดับแรกๆก็คือเราต้องหาพ่อแม่พันธุ์ก่อน หาพ่อแม่พันธุ์ก็คือเราไปหาปลาตัวผู้จากอีกแหล่งนึงตัวเมียจากอีกแหล่งนึงแล้วมาผสมกัน เพื่อให้ได้ลูกมา ซึ่งเป็นสายพันธุ์เดียวกัน เพื่อได้ลูกมาก็ อันนี้เขาเรียกว่า out line breed ก็คือเวลาจุดเริ่มต้นเวลาเราผสมปลากัดอ่ะเราจะเอาตัวผู้มาอีกแหล่งหนึ่งแล้วก็ตัวเมียมาอีกแหล่งหนึ่งเขาเรียกว่า out line breed แต่ปัญหามันก็มีปัญหามันก็คือ อย่างกรณีมันจะมีปลากัดอยู่สองชนิดสองประเภทก็คือ พวกปลากัดเปอร์เซ็นต์ปลากัดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ปลากัดจำนวนปลากัดจำนวนเนี่ยเป็นปลากัดที่ว่าเอาพ่อแม่อย่างกรณีพวก Super Red พวกไอ้ Super Black ไอ้พวกไอ้ White Platinum พวกเนี้ยเราเอาพ่อแม่ Super Red มาผสมกัน ลูกก็จะได้เป็น Super Red ทั้งหมด อันนี้เขาเรียกว่าปลาจำนวน ส่วนปลาเปอร์เซ็นต์ไอ้พวกตระกูลโค้ยต่างๆอ่ะพวกตระกูลสีลอกต่างๆ อย่างเช่นไอ้พวก multicolor พวก galaxy อะไรพวกเนี้ยอันนี้คือปลาเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราเอาจากอีกที่หนึ่งพ่อที่หนึ่งแม่ที่หนึ่งมาเข้ากัน เราเรียกว่า out line breed ชุดแรกที่จะได้ก็คือ เป็นปลากัดสีเขียวเสียส่วนใหญ่ ทำไมถึงเป็นอย่างแบบนั้น ก็เพราะว่า ปลาอีกที่หนึ่ง ไอ้นักพัฒนาสายพันธุ์ปลากัดอะ breeder เขาเรียก breeder breeder แต่ละคนเขาพัฒนาเริ่มต้นจาก ไม่เหมือนกัน แต่ละคนเขาจะมีสูตรของเขาอยู่ แล้วก็เราเอามาจากคนละที่มาผสมกันปุ๊บ ปลามันก็จะวิ่งไปที่ ยีนเด่น ยีนเด่นของมันก็คือสีเขียว เลยลูกออกมาเป็นสีเขียวเสียส่วนใหญ่ ก็จะมี เล็กๆน้อย ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นโค่ย แบบพ่อแม่ สมมติเราซื้อมาพ่อแม่สวยนี่แหละ ลูกก็ออกมาเป็นสีเขียว อันนั้นคือปัญหา บางคนก็ไม่เข้าใจ พอไม่เข้าใจเสร็จ เราคิดว่าปลาเรา ทำไมเป็นอย่างนั้น แล้วก็ได้ลูกปลาออกมาเป็นโค่ยไม่กี่ตัว แล้วก็ ไปหาจากที่อื่นมาอีก ไปหาจากที่อื่นมาอีกมาผสมอีก สมมติเรามีตัวผู้อยู่แล้ว เป็นโค่ยแล้ว แล้วไปหาจากที่อื่นมาผสมอีก ลูกที่ออกมาก็จะเป็นสีเขียวเหมือนเดิมอีก มันก็จะวนอยู่อย่างนี้ วิธีแก้ก็คือ หลังจากที่เรา เอา line breed เสร็จ เราได้ลูกออกมาแล้ว เราก็เริ่ม inbreed คราวนี้เข้าไป inbreed แล้ว inbreed ก็คือเอาพี่กับน้อง มาผสมกัน พี่กับน้อง เราก็เลือกตัวผู้ตัวเมียที่ ตามสเปคที่เราต้องการอ่ะเราซื้อสมมติเราซื้อ multicolor มา เราได้ลูกมาเป็น multicolor เราหาลูก multicolor สวยๆสองตัวในคอกเดียวกัน ผสมกันเขาเรียกว่า inbreed หรือที่ พวกนักพัฒนาสายพันธุ์กัดเรียกว่าไล่ F ไล่ F การทำ inbreed ก็คือ ผสมพันธุ์เพื่อให้สายเลือดมันนิ่งขึ้น เพื่อได้เปอร์เซ็นต์มากขึ้น เมื่อสายเลือดนิ่ง พอลูกออกมาเสร็จ เราเอาพี่กับน้องมาเข้ากันปุ๊บ รุ่นต่อไปเปอร์เซ็นต์ปลาสีเขียวมันก็จะเริ่มน้อยลง พอได้ลูกออกมาอีก แล้วก็เอาลูกของลูกนี่แหละ พี่กับน้องอีก ผสมอีก inbreed อีกทีหนึ่ง มันก็ เปอร์เซ็นต์สีเขียวมันก็จะเริ่มน้อยลงน้อยลงเขาเรียกไล่ F ก็คือรุ่นที่1ก็เป็น F1 รุ่นที่2ก็เรียก F2 F3 F4 ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ เขามักจะกลัวว่า เอาพี่กับน้องผสมกัน มันจะพิการไหม มันยังไม่พิการ เพราะว่า ปลากัด ธรรมชาติมันอนุญาตให้เอาพี่น้องผสมกันได้ ก็คือนี่คือการพัฒนาสายพันธุ์ปลากัด คือเราทำให้มันเกิดยีนด้อย เอาพี่กับน้องผสมกัน มันจะเกิดยีนด้อย เพราะว่าปลากัดสวยงาม มันจะพัฒนามาจากไอ้พวกปลากัดป่า ที่มันมียีนเด่นเยอะๆ เราต้องการให้มันสีสันแปลกใหม่ออกมา เราก็ต้องทำให้มันเกิดยีนด้อย ก็คือ ใช้วิธีการ inbreed อันนี้คือ เราได้แล้ว out line breed ก็คือแรกๆเราซื้อปลากัดมาตัวผู้ตัวเมียมาผสมกัน เราเรียก out line breed คือเป็นปลาคนละคอกกันแต่สายพันธุ์เดียวกัน ลูกออกมาแต่ถ้าอย่างกรณีเป็นพวกปลาจำนวนไม่ค่อยมีปัญหา แต่ถ้าเป็นปลาเปอร์เซ็นต์ พวกเนี้ย เราจะเป็นมีปลาคัดทิ้งเสียเยอะ มันจะมีปัญหา ก็คือใช้วิธีแก้ปัญหาต่อไปก็คือใช้วิธี inbreed หลังจากเรา inbreed สัก F1 F2 F3 เราเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าเดี๋ยวจะเกิดยีนด้อยมากจะเกิดปลาพิการไหมเราใช้วิธี line breed ก็คือผสมพันธุ์ในเครือญาติก็คือเอาปลาในอย่างลูกพี่ลูกน้องเนี่ยอากับลุงมาผสมกันเนี่ยหลานกับลุงอาเนี่ยก็เนี่ยแต่ไม่ใช่คอกเดียวกันเป็นคนละคอกกันแต่ว่าต้นตระกูลเดียวกันจากที่เราผสมจากคอกชุดแรกมา อันนั้นก็คือ line breed เพื่อเป็นการถ่างสายเพื่อไม่ให้มันชิดมากเกินไปเพราะว่า inbreed เนี่ยเลือดมันจะชิดมากเกิน พอเราทำสัก 2-3 รุ่นแล้วก็เราลอง line breed ดู เพื่อจะรักษา สายเลือดนี้ไว้แต่ถ้าเราเอาจากที่อื่นเข้ามาอีก เราสมมติเราได้ของเรามาแล้วแล้วก็เรา เอาตัวผู้ของเราเราไปซื้อตัวเมียจากที่อื่นมาอีกสายพันธุ์เดียวกันผสมปุ๊บ มันก็จะเป็นสีเขียวอีก เราก็มาเริ่มต้นก็คือเป็น line breed เป็น out line breed ต้น พอเป็น out line breed เสร็จมันก็เป็นสีเขียวอีกคราวนี้เรามาลดเปอร์เซ็นต์ก็คือ inbreed ต่อนี่คือการผสมพันธุ์ปลากัด3แบบก็คือผสมไม่ได้ข้ามสายพันธุ์สายพันธุ์เดียวกัน ก็คือมันจะมี inbreed line breed แล้วก็ out line breed out line breed ก็คือการผสมพันธุ์สายพันธุ์เดียวกันแต่ปลามาคนละที่กันอันนี้คือ out line breed เสร็จก็เป็น line breed line breed ก็คือผสมกันในเครือญาติเป็นสายพันธุ์เดียวกัน นี่คือวิธีการพัฒนาสายพันธุ์ปลากัด เพราะฉะนั้น ปลากัดของบางคนราคาค่อนข้างจะสูงเพราะว่าเขาไล่ F มาหลายรุ่นก็คือใช้เวลาเป็นปีๆกว่าสายเลือดเขาจะดี ถึงถ้าเราไปซื้อเราก็ถ้าเป็นไปได้เรา ขอซื้อคอกเดียวกัน พี่กับน้องเลย มันเราไม่ต้องมาเที่ยวไล่จาก out line breed เรามาถึงก็ inbreed ก่อนเลยได้เลยเปอร์เซ็นต์มันก็จะ ดีปลากัดสีเขียวๆที่เราเขาเรียกปลากัดคัดทิ้งอ่ะมันก็จะน้อย อันนี้คือวิธีการแก้แต่ถ้าเราผสมกันเราเอาจากคนละที่ผสมกันปุ๊บได้ปลากัดเขียวเยอะเสร็จเราก็ได้ปลาไอ้ข้อยเนี่ยแหละที่เราต้องการนี่แหละ แล้วเราไปซื้อจากที่อื่นเข้ามาอีกมันก็จะได้เขียวเนี่ยมันก็จะวนอยู่อย่างนี้มันจะแก้ไม่หายทีนึงวิธีแก้คือเนี่ยเริ่มจาก out line breed เสร็จก็ไป inbreed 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 สัก 2-3 ทีแล้วก็เข้ามา line breed line breed line breed อันนี้คือ วิธีผสมปลากัด ส่วน cross breed เดี๋ยวเรามาคุยกันคลิปหน้านะครับ